โดนครับ โอ้ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ หลุด ตัวเล็กมากเลย หัวโตด้วย ช่อนอีดาบนะหัวโตครับ นี่นะครับ กระสายแก้คันนะครับสีแดงนี่ครับ เข้าไปเต็มสองขอเลยครับ ตัวเล็กผอม ยาวครับผอมยาวนี่ครับ โอเคครับผมใส่แก้คันนะครับสีแดงครับผมสุดยอดมากเลยครับ เล็กแบบนี้ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเดี๋ยวปล่อย โอเค เรียบร้อยครับผม สุดยอดครับ